สวัสดีจ้านักปั้นทุกคนนะคะ วันนี้พี่กวางจะมารีวิวดินเกาหลีนะคะ ดินเบาที่ทางร้านขายนะคะ อ่า อันดับแรกนะคะ เรามาดูเนื้อดินกันก่อนจ้ะ อันนี้คือเนื้อดินเกาหลีของที่ทางร้านนะคะ จะเห็นได้ว่าเนื้อดินนะคะ ยืดมากนะคะ อ่า เราไปดูคุณสมบัติหลักๆกันเลยนะคะ เขาบอกว่าอันแรกอะ เนื้อดินน้ำหนักเบา สอง แห้งเองด้วยอุณหภูมิห้องไม่ต้องอบนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องอบ สามารถแห้งเองได้นะคะ โดยอุณหภูมิห้อง สาม ผสมสีได้ระหว่างดินกับดินนะคะ ก็คือดิน กับดินนะคะ ผสมกัน ก็จะเป็นอีกหนึ่งสีนะคะ อันนี้ให้สัก อ่า ให้หาดูได้ตามหน้าเว็บนะคะ พี่กวางเคยลงไว้แล้วนะคะว่า ชาร์ตการผสมสีนะคะ ระหว่างสีอะไรกับสีอะไรเป็นสีอะไรนะคะ และ พิเศษกว่านั้นก็คือสามารถผสมสีเองได้ด้วย โดยใช้สีผสมอาหารนะคะ หยดลงไปแล้วก็นวดนะคะ นวด นวด มันก็จะเข้ากันเองนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าติดกันเองโดยไม่ใช่กาว ไหนลองดูซิมันติดกันจริงหรือเปล่า อันนี้ นี่นะคะ ลองดูติดกันไหมดูซิ ปึ๊บ นาน ติดกันเองโดยไม่ใช่กาวนะคะ confirm นะคะ ตัวนี้จริงค่ะ ต่อไป เด้งได้เมื่อเป็นทรงกลม อ่ะ ขอดึงมาก่อนแล้วกันนะ อ่า ขอยืมก่อน เด้งได้เมื่อเป็นทรงกลม ขอพื้นที่นิดนึง ลองดูนะ อ่า อันนี้คือมันยังไม่แห้งนะคะ ถ้าแห้งเด้งกว่านี้นะคะ น้ำหนักเบานะคะ ต่อไปยืดหยุ่นสูง อันนี้บอกไปแล้วข้างต้นนะคะ ว่ายืดหยุ่นจริงนะคะ ยืดมากนะคะ เห็นไหมคะ ที่สำคัญนะคะ เนื้อดินละเอียดมากนะคะ ลองซูมดูใกล้ๆนะคะ และที่สำคัญก็กดลายชัดมากนะคะ อ่า เดี๋ยวเพื่อนจะลองกดให้ดู อันนี้คือแม่พิมพ์นะคะ ที่ทางร้านขาย อ่ะ กดให้ดูเนาะ นิดนึงนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ไม่ติดมือด้วยตัวนี้ ดูสิ กดลายชัดไหม นี่ หลังจากที่ใช้กดแม่พิมพ์นะคะ เห็นไหมคะ และต่อไป ชิ้นงานถ้าแห้งแล้วจะไม่มีรอยแตกนะคะ ก็คือดินยืดหยุ่นสูงทำให้ชิ้นงานไม่แห้งไม่แตกนั่นเองนะคะ และที่สำคัญก็สามารถเคลือบเงาชิ้นงานได้เพื่อความสวยงามนะคะ และพิเศษสุดๆก็คือดินเกาหลีตัวนี้ปลอดภัยนะคะ ไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อผิวหนังนะคะ เพราะฉะนั้นก็ปั้นได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ แต่จะเหมาะสำหรับเด็กสามขวบขึ้นไปนะคะ ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ และ มีลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะมากว่า พี่กวางดินตัวนี้สามารถทำเป็นพวงกุญแจได้ไหมเป็นเครื่องประดับได้ไหมพี่กวางตอบเลยว่าได้นะคะ เมื่อแห้งแล้วดินตัวนี้จะแข็งนะคะ สามารถเก็บเป็นชิ้นงานได้นะคะ อยากปั้นแล้วหรือยังคะ ถ้าอยากปั้นแล้วก็สามารถสอบถามราคาดินเข้ามาได้นะคะ พี่กวางขายที่เริ่มที่กรัมละหนึ่งบาทนะคะ มีตั้งแต่ขนาดเล็กสามสิบกรัมก็คือสามสิบบาทห้าสิบกรัมก็คือห้าสิบบาทจนเป็นกิโลนะคะ ถ้าเป็นกิโลก็กิโลละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ สนใจสอบถามได้ที่ line KBIDEA นะคะ หรือ inbox เข้ามาเลยนะคะ โอเค วันนี้พี่กวางขอลาไปก่อนนะคะ ไว้ว่างๆจะมาทำคลิปใหม่นะคะ สวัสดีจ้า